สวัสดีจ้า มื้อนี้มาดามแฟรี่สาวบ้านนาก็สิมาเว้านิทานก้อม เรื่องเจ้าของสมัยเป็นเด็กน้อยเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ภาคอีสานจังหวัดอุบลเนาะ สมัยแต่กี้ของอยู่ของกินก็บ่ได้มีสะดวกสบายคือทุกมื้อนี้เด้ สมัยแต่กี้น่ะ พอเลิกโรงเรียนมา ก็สิชวนหมู่แล่นลงท่งนาตั่ว ไปจองเอากองขี้งัวกองขี้ควาย พอเพิ่นเห็นกองขี้งัวขี้ควายก่อนหมู่ เพิ่นก็สิพากันใช้เวทมนต์เด้ เวทมนต์เด้อ สิเว้าสู่กันฟังเด้อ เวทมนต์ก็สิมีว่า ตูน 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 ไผมาซูนหีแมะมึงไข่ แปลว่าจั่งใดนั่นบ่ สิแปลให้ฟังเด้อ มันแปลว่า ขี้งัวกองนี้กูจองเด้อ ผู้ใดมาเอาของกูน่ะ ให้หิแม่มึงไข่ นั่นล่ะ มันแปลว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะ นึกไปก็แต่อยากหัวตั่ว พอเพิ่นจองไว้แล้ว ยามมื้อเช้า เพิ่นก็ได้กระแป๋งน้อย แบกมาค้อนมากับเสียม มาขุดเอาขุดจี่ในกองขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะ โตใดมันกินขี้ควายหลาย มันแฮ่งมันเด้ แฮ่งมันแฮ่งแซ่บ ขุดจี่ก็ล้างให้สะอาด เด็ดปีกมันเอาไปคั่วใส่กับเกลือ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ส่ำนี้ก็ได้ละ อาหารเช้าโปรตีนสูง กินก็บ่แม่นกินผู้เดียวเด้อ แต่กี้กินกับพี่น้อง มีพี่น้องอยู่ห้าคน ก็กินนำกัน อาหารเช้าก็เมนูมีส่ำนั่นละ คั่วขุดจี่กับข้าวเหนียว นั่นละ ส่ำนั่นก็แซ่บละจ้ะ ส่วนเสื้อผ้านักเรียนสมัยแต่กี้เด้อ เสื้อผ้านักเรียนน่ะ ก็สิได้รับแจกเกือบทุกปีเด้ เวลาเขามีแจกแบบเด็กน้อยยากจนน่ะ ทางเจ้าของนี่สิติดโพตลอดเลยนะ ติดโพเด็กน้อยยากจน เสื้อผ้าเพิ่นแจกน่ะ ก็สิมีแต่โตใหญ่ๆดอก ไซส์ใหญ่ๆ พออันข้อยใส่ออกมาก็เฮ็ดตุสุตะสะอยู่ บ่เป็นตาเบิ่งดอก แต่อยากหัวคือหยังนี่ตั่ว พ่อแม่สมัยแต่กี้เพิ่นบ่มีเวลามาดูแลเราหรอก เพิ่นต้องไปฮั้วไปสวนไปไร่ไปนา ต้องหาเลี้ยงเจ้าของ เด็กน้อยสมัยแต่กี้น่ะ ต้องนึ่งข้าวเป่าไฟเป็น บ่คือเด็กน้อยสมัยทุกมื้อนี้เดะ แต่กี้น่ะเด็กน้อยประมาณ 7-8 ขวบก็เฮ็ดกับข้าวกินเองเป็นแล้ว นึ่งข้าวเองเป็นแล้ว นึกย้อนไปอีสานเมื่อสมัย 40 กว่าปีที่แล้วนี่ มันม่วนเดะ ทุกคนคือกันเบิดนั่นล่ะ เป็นชีวิตเรียบง่ายสบายสบาย นี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็เอามาสู่กันฟังส่ำนี้เนาะ โอกาสหน้าก็สิมาเว้าสู่กันฟังใหม่ รอติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า